ตอนแรกเราก็มีอาการแบบเจ็บคอแล้วก็มีน้ำมูกมาค่ะ แต่รอบนี้มันรู้สึกแปลกกว่าเดิมตรงที่เรารู้สึกว่าเราแบบคัดจมูก คันจมูก คันตาด้วย แล้วเหมือนกับระหว่างวันอะเรารู้สึกว่าเหมือนต้องแบบกระพริบตาอย่างเงี้ยบ่อยๆ เหมือนแบบน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนกลางคืนเนี่ยมันทำให้เราแบบนอนไม่ได้มา สองสาม วันแล้ว เพราะว่ามันแปลกตรงที่อาการระหว่างวันเนี่ยคือเหมือนเราแบบน้ำมูกเยอะ แต่ว่าพอตอนกลางคืนอ่ะมันแห้งมากแห้งจนแบบพอเรานอนแล้วพอเราจะหลับแล้วมันก็เหมือนไออะค่ะ เพราะว่ามันคอแห้งเนอะมันเป็นแบบนี้มา สองสาม วันจนเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วมาเจอคุณหมอดีกว่าค่ะ วิธีเดิมของเราก็คือเราก็จะมียาแก้แพ้ไว้ทานตอนเช้า แล้วก็ใช้วิธีการล้างจมูกเอาเนอะบางทีก็สลับกับใช้พ่นจมูกด้วยค่ะ แต่ว่ารอบนี้เราใช้วิธีเดิมแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ผลนะคะ มันไม่ดีขึ้นค่ะ ใช้ยาพ่นจมูกค่ะ เพื่อคลีนให้จมูกโล่งๆก่อน พอหลังจากคลีนจมูกไป ห้า นาทีเนี่ยคุณหมอก็ให้ใช้เป็นน้ำเกลือล้างจมูกต่อ แต่ว่าน้ำเกลือล้างจมูกจะค่อนข้างแตกต่างจากวิธีเดิมที่เราใช้มารอบนี้ก็เป็นลักษณะของเอาน้ำสะอาดผสมกับเกลือค่ะ ในขวดยางแล้วก็บีบล้างจมูกนะคะ พอหลังจากนั้นประมาณ ห้า นาทีค่ะ ก็ค่อยใช้ยาพ่นจมูกอีกรอบหนึ่ง พอหลังจากที่เรามาพบคุณหมอแล้วก็คุณหมอให้ยา เราก็รู้สึกว่าน้ำมูกเราเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีใสตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าตัดสินใจถูกมากที่มาพบคุณหมอเฉพาะทางที่นี่ค่ะ พอเขาเริ่มไม่สบายคือตัวเราเองเป็นแม่แบบดูแลลูกด้วยตัวเองอะค่ะ เราก็เริ่มติดมาเหมือนกันนะคะ เริ่มส่งผลต่อการแบบนอนน้อย การดูแลลูก คอยเช็ดตัวลูกตอนกลางคืนเนาะ ทีนี้พอเราเริ่มติดมาเนี่ย ลูกยังไม่ทันจะหายดีเลย สามีก็ติดต่อ เหมือนติดกันเป็นวงจรแบบนี้เลยค่ะ รู้สึกว่าพอเวลาลูกป่วยทีนึงเราก็ป่วยกันทั้งบ้านเลยค่ะ คือเวลาลูกเราไม่สบายเนอะ อย่างแบบลูกมีไข้มาอย่างเงี้ย เราก็จะกังวลว่าแบบเขาจะไข้สูงแค่ไหน เขาจะชักกลางคืนหรือเปล่า แล้วก็บางทีอย่างที่บอกไปว่าเขาเหมือนเริ่มบอกอาการตัวเองไม่ได้อะ บางทีแบบเจ็บคอไหมไม่รู้ สั่งน้ำมูกออกมาไม่ได้ บางทีเขาเริ่มเสียงแหบ เราก็เอ๊ะ เจ็บคอไหม มีเสมหะหรือเปล่า บางทีก็เริ่มมีไอด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกกังวลเนอะว่า เอ้ย จะทำยังไงดี เราก็เลยเหมือนพาลูกมาหาหมอด้วย แล้วตัวเราเองก็ต้องหาหมอด้วยเหมือนกันค่ะ ด้วยความว่าช่วงนี้นะคะก็จะเป็นทั้งมีโรคไวรัสต่างๆเพิ่มเติมมากมายเนอะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ PM2.5 ที่ค่อนข้างรุนแรงด้วยค่ะถ้าเกิดเราไม่แน่ใจในเรื่องของอาการนะคะถ้าเราเริ่มมีเจ็บคอมีคัดจมูกน้ำมูกน้ำตาไหลแบบลักษณะแบบนี้นะคะก็แนะนำให้มาเจอคุณหมอเฉพาะทางดีกว่าค่ะ